ดาบโยรุ ดาบคู่กายของชายที่ได้ฉายาว่านักดาบมือหนึ่งของโลก Juracule Mihawk ครับ โยรุ ชื่อของดาบเล่มนี้ก็จะแปลว่ากลางคืน ที่ก็จะสอดคล้อง แล้วก็จะเข้ากันมากๆกับตัวละครอย่างมีฮอคครับ ที่ก็จะเป็นตัวละครที่มีต้นแบบมาจากแวมไพร์หรือท่านเขาแดคูราครับ ดาบเล่มนี้จะมีลักษณะที่ดูคล้ายกับไม้กางเขนขนาดใหญ่ มีใบมีดขนาดยักษ์สีดำที่แสดงถึงการใช้งานควบคู่ไปกับฮาคิเกราะมาอย่างหนักหน่วงของเจ้าของอย่างมีฮอค ตัวด้ามจับก็จะมีลักษณะเป็นไม้กางเขนขนาดใหญ่ สีทอง ภายในประดับประดาไปด้วยศิลปะประเภทอาร์ตนูโว และประดับไปด้วยพลอยหลายเม็ดด้วยกัน เพื่อแสดงถึงความหรูหรา ความเป็นชนชั้นสูง ที่ด้ามจับก็จะพันด้วยผ้า เพื่อทำให้ตัวของผู้ใช้สามารถจับได้อย่างถนัดมือครับ และที่บริเวณของปลายด้ามจับก็จะมีพลอยขนาดใหญ่ติดตั้งเอาไว้อยู่ด้วยเช่นกัน ซึ่งในการใช้งานของตัวมีฮอคเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแปลกพิสดารไม่ต่างจากตัวดาบเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถือดาบขนาดยักษ์เล่มนี้ออกมาใช้ด้วยมือเพียงข้างเดียว หรือขึ้นไปเหยียบบนตัวดาบโยรุเล่มนี้ ซึ่งเจ้าโยรุเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อ และที่มาของช่างตีดาบแต่อย่างใดครับ แต่ก็ได้มีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชส่งข้อความไปถามอาจารย์โอดะว่าถ้าดาบโยรุมีรูปร่างเป็นมนุษย์จะมีหน้าตาอย่างไร จะมีหน้าตาแบบไหน อาจารย์โอดะก็เลยได้วาดภาพนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการตอบคำถาม ไขข้อข้องใจให้กับแฟนคลับท่านนี้นั่นก็คือโยรุโกะร่างของดาบโยรุที่ก็จะเป็นเด็กสาวผูกผมแกละและโอมาชิโกะดาบขนาดจิ๋วที่มีฮอกห้อยคอเอาไว้ตลอดเวลานั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นดาบพี่ดาบน้องกันเลยก็ว่าได้ ซึ่งตัวของโยรุในแต่ละเวอร์ชันนั้น มันก็ได้แตกต่างกันออกไปในแต่ละเวอร์ชันเลยครับ